ผัวหิวข้าวแต่ไม่ยอมไปหาข้าวกินเองรอเมียหาข้าวให้กินเมียหาข้าวให้กินไม่ทันใจเอาขวดเบียร์ฟาดหัวเมียแตกเป็นปากฉลามปุ๊บแทงเข้ากกหูเมียอีกค่ะงานนี้เมียบอกไม่เอาทำผัวแล้วจะแจ้งความจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะช่วง3 ทุ่มที่ผ่านมานี้เองค่ะคืนวันที่17 กุมภาพันธ์เนี่ยนะที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยลำบางผีถนนแพร่กษาตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการหน้าร้านขายผักริมถนนค่ะเจอคนเจ็บคือนางสาวเมียเมียสุอายุ36 ปีเป็นชาวเมียนมามีบาดแผลแตกที่หัวแล้วก็บาดแผลเจาะที่กกหูด้านซ้ายก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะส่วนคนก่อเหตุคือสามีชาวเมียนมาอายุ30 ปีชื่อนายทุนใน หลังเกิดเหตุนี่ก็คือหลังก่อเหตุก็คือหนีไปนะคะคนเจ็บเนี่ยให้การผ่านล่ามบอกว่าสามีคนนี้เธอคบกันมาประมาณ1 ปีเธอถูกใช้ขวดเบียร์ตีเข้าที่หัวแล้วพอขวดแตกก็ถูกแทงกกหูซ้ำเพราะสามีให้ไปตักข้าวแต่เธอไม่ได้ไปตักให้เพราะสามีเพิ่งไปกินเหล้าเมากลับมาเธอก็บอกให้ไปตักเองสามีไม่ยอมไปตักข้าวเองแล้วโมโหก็เลยลงมือทำร้ายเธอจนต้องวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านยืนยันจะเอาผิดผัวคนนี้ให้ถึงที่สุดนะคะให้ตำรวจติดตามตัวมาเลยเธอดำเนินคดีแน่นอน
ครับ คนขับรถบรรทุก18ล้อหลับในเสียหลักรถพลิกตะแคงนะฮะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ตี 2ที่ผ่านมานี่เองครับได้รับแจ้งบอกว่าบนถนนสาย36ขาเข้าพัทยาจังหวัดชลบุรี รถพ่วง18ล้ออยู่ในสภาพพลิกตะแคงอยู่ที่บริเวณร่องน้ำกลางถนน มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย1รายเป็นคนขับไม่ขอไปโรงพยาบาลนะฮะเขาบอกว่าเขากำลังขับรถเนี่ย คือไปรับเม็ดพลาสติกจากจังหวัดระยองเพื่อนำไปส่งที่ท่าเรือแหลมฉบังมาถึงที่เกิดเหตุหลับในทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำ นี่นะฮะ ทางคนขับก็ได้มีการ ประสานไปยังบริษัทเพื่อแจ้งให้ทราบเพื่อที่จะส่งรถมา ดำเนินการกู้รถคันนี้ต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับ ไปที่จังหวัดนครสวรรค์ชาวนามาแล้วนะครับมาที่ไหนฮะมาอยู่ที่ข้างถนนฮะมาทำอะไรฮะชุมนุมประท้วงเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยขึ้นราคาข้าวเปลือกให้หน่อยเพราะว่าตอนนี้ราคาข้าวเปลือกมันตกต่ำมาก
ค่ะ
นี่นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีชาวนาในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์มากกว่า 1,000 คนได้ไปรวมตัวกันบริเวณริมถนนสายเอเชียหน้าวัดเขาจอมคีรีนาคพรตห่างจากเชิงสะพานเดชาติวงศ์ประมาณสัก500 เมตรนะครับเพื่อเรียกร้องให้สสในจังหวัดรับหนังสือเสนอต่อรัฐบาลหน่อยนะครับเพื่อเร่งรัดแก้ไขปัญหาข้าวเปลือกตกต่ำหน่อยนะฮะแต่ว่าต้นทุนการผลิตมันสูงมากเลยและก็เปิดเวทีปราศัยการโจมตีการแก้ไขปัญหาราคาข้าวของรัฐบาลโดยบอกว่าชาวนาเนี่ยปลูกข้าวบนพื้นที่เนี่ย2,800,000 กว่าไร่ซึ่งมีต้นทุนการผลิตข้าวเนี่ยต่อไร่อยู่ที่ 6,000-7,000 บาทแต่ขายข้าวเปลือกได้เพียงตันละ 5,400 บาทถึง 6,500 บาทเท่านั้นมันทำให้ชาวนาขาดทุนไม่สามารถนำเงินไปชำระหนี้ได้ สอบถามนางรินอายุ 53 ปี ชาวนาหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบบอกว่าตอนนี้ชาวนาเดือดร้อนเนื่องจากว่าราคาข้าวเปลือกตกต่ำมากส่วนหนึ่งมาจากที่รัฐบาลเก็บภาษีแพงทำให้ราคาปุ๋ยราคายาฆ่าแมลงราคาน้ำมันมันสูงขึ้นส่งผลให้ชาวนาได้รับความเดือดร้อนทั่วนะครับซึ่งสวนกับราคาข้าวเปลือกที่ลดลงทุกวันจึงต้องออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเอาความเดือดร้อนนี้ไปแก้ไขช่วยชาวนาหน่อยเอาฟังเสียงชาวนา
การลงทุนน่ะต้นทุนมันสูง จากปุ๋ยอ่ะเคยลูกละ500-600ตอนนี้ลูกละจะเป็นพันแล้ว ยาก็ขึ้นเป็นว่าเล่นเลยขวดนึงขึ้น200-300มันก็หลุดมาจากรัฐบาลนี่แน่เก็บภาษีเขาก็มาลงกับพวกเราชาวนา ทำยังไงก็ให้ได้ข้าวเยอะก็ต้องฉีดยาใส่ปุ๋ย การลงทุนเราก็เพิ่มขึ้น แต่มาเรียกร้องความรัฐบาลเนี่ยปุ๋ยก็ไม่ลง ยาก็ไม่ลง น้ำมันก็ไม่ลง มีแต่จะขึ้นให้สูง แต่ข้าวอ่ะลงทุกวันเลย
สำหรับข้อเสนอของชาวนามีทั้งหมดที่5ข้อข้อแรกจัดให้มีโครงการประกันรายได้ข้าวเปลือกตันละ 12,000 บาทอย่างเป็นรูปธรรม 2 โครงการชดเชยเยียวยาเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเพาะปลูกข้าวไร่ละ 2,000 บาทรายละไม่เกิน 25 ไร่ 3 มาตรการควบคุมราคาปัจจัยการผลิตด้านต่างๆเช่นปุ๋ยเคมีสารเคมีเพื่อการเกษตรน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อการเกษตรและแก้ไขปัญหาข้าวเปลือกปนเปื้อน 4 โครงการพักชำระหนี้เกษตรกร 2 ปีและ 5 ขอเสนอทางเลือกให้รัฐเนี่ยรับซื้อผลผลิตข้าวเปลือกจากชาวนาและให้ผู้ประกอบการค้าข้าวซื้อผลผลิตข้าวเปลือกจากรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างรูปธรรมต่อมานะครับสสในพื้นที่ก็ไปรับข้อเสนอของชาวนาเพื่อจะยื่นต่อรัฐบาลโดยบอกว่าจะเอาเข้าที่ประชุมสภาในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้นะครับและก็จะให้คำตอบในวันรุ่งขึ้นจึงทำให้ชาวนาก็พอใจยอมแยกย้ายกันกลับและก็ขีดเส้นตายว่าหากภายในวันที่กำหนดยังไม่มีคำตอบจนเป็นที่น่าพอใจจะทำการปิดการจราจรทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งขาขึ้นและก็ขาล่องเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาต่อไป
ค่ะ
ครับ